มาก่อนเวลา10 นาทีนะครับทำเวลาได้ดีน่าดูเลย เดี๋ยว ทีนี้นะครับหลังเที่ยงจะเริ่มทดลองวิ่งทางคู่แล้วครับ ก็คงจะทำเวลาได้ดีขึ้นอีกอะ ไม่กี่วันนะครับก็15 ธันวาจะ ใช้ทางคู่แล้วก็ใช้เวลาใหม่ด้วยฮะ เดี๋ยวก็จะได้เห็นรถไฟวิ่งเร็วขึ้นนะครับเข้าวันโป่งเช้าขึ้นเข้ากรุงเทพเช้าขึ้น
ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง มีความประสงค์จะลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้ประตูทางลงทางด้านขวามือของขบวนรถครับ ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง มีความประสงค์จะลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้ประตูทางลงทางด้านขวามือของขบวนรถครับ ขบวนรถจอดเทียบในชานชาลาด้านหน้าสถานีเป็นขบวนรถเร็วขบวนที่172หยุดรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทาง Su-Ngai Kolok ปลายทางสถานีกลาง Krungthep Aphiwat ครับ
จอดรอเวลาออกแล้ว กำลังได้เวลาออกนะครับ ก็รอผู้โดยสารที่มาตามเวลาเป๊ะเงี้ย
โปรดทราบขณะนี้ทางสถานีได้สัญญาณปล่อยขบวนรถเร็วขบวนที่172ออกจากสถานีบ้านโป่งครับ ขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีบ้านโป่งแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีนครปฐม สถานีศาลายา สถานีบางปะปรุและสถานีต่อไปตามลำดับครับ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟขอขอบคุณและผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการรถไฟในการเดินทางและหวังว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้รับใช้ท่านอีกขอขอบคุณครับ
รถก่อนเวลา8 นาทียังตกรถนี่แบบหมดแล้วหมดแล้ว
<laughs> ไม่เคยคิดจะมาก่อนกันเลย บอกมาก่อน15 นาทีนี่ผมว่าสายถือว่าสายมากนะ แต่ต่อไปคงปวดหัวน้อยลง6 โมงเช้า
ถ้าวันไหนช้าไอ้พวก255จะแรงอ่ะ
ครับ
เพราะว่าถ้า
มากันยับ
ช้าคันละครึ่งชั่วโมงเนี้ยเสร็จเลย
ครับ
เพราะว่าขึ้นมาไม่ได้เลยอะต้องรอเป็นตับเลยอะ
เห็นบางตอนมันต้องโหบางตอนมา30 กิโลเลยไหมเหรอ
จะลำบากเลยอะผมบอก
สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง มีความประสงค์จะลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้ประตูทางลงทางด้านขวามือของขบวนรถครับ ขบวนรถจอดเทียบในชานชาลาด้านหน้าสถานีเป็นขบวนรถ ด่วนพิเศษทักษิณารัถย์ขบวนที่32หยุดรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทาง หาดใหญ่ปลายทางสถานีกลาง Krungthep Aphiwat ครับ ขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีนครปฐมศาลายา บางบำรุเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ
32โดยสารดี
32ถึงเสือบ้านโป่งปิดการเรียบร้อยครับเตรียมซ้ายออกทางประทางใหม่ครับ 32ออกไป20ครับ
ถ้าเบรกตัวใหม่เลยไฟเบอร์เยอะที่หายเลย
<laughs>
ไฟเบอร์เยอะใน เนี่ย
เนี่ย ก็มันถูกเต็มหน้าครับ
อืม
มันเป็นจานดิสอะ
เป็น
เท่าของเก่ามันถูกแค่หน้าล้อ แต่อย่างนี้ดีกว่านะล้อไม่ค่อยเป็นแผล
อ๋ออยู่กระดูกเว้ย
ครับ
อยู่กระดูก
แค่มาดูสั่งว่าลีกเดิมเนี่ย ครับผม
ป่าเมฆมีวิ่งไป4คน วิ่งเลยครับวิ่งเลยครับ ขบวนรถจอดเทียบในชานชาลาด้านหน้าสถานีเป็นขบวนรถโดยสารธรรมดาขบวนที่255จุดรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทาง
เดี๋ยวเจอกันหัวหินนะ
Thon Buri ปลายทางสถานีชุมพรและหลังสวนครับ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีวัดโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี คลองตะคดโพธาราม
255โดยสาร
เจ็ดเสมียนเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ